ท่านผู้ชมฮะเอ่อ มันมีคนเข้าไปถ่ายภาพนะฮะ ทีมข่าวของทีมข่าวท็อปนิวเองนี่แหละลงไปพื้นที่นี้ แล้วก็พบว่าตอนนี้มีเจ้าหน้าที่กทมเอาฝามาปิดท่อเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยโซเชียลเขามีการส่งต่อภาพนะฮะท่อร้อยสายไฟเนี่ยโอ้โหนี่เห็นไหม อันนี้เป็นจุดอื่นนะเป็นจุดอื่น
อืมอืมอืม
แต่มีคนส่งภาพมาให้ดูว่า บ่อเปิดไว้แบบนี้เลย
นี่ไม่ได้ปิดเลย
ไม่ได้ปิดเลยมันก็สอดคล้องกับรองผู้ว่าการไฟฟ้านครหลวงบอกว่า
เออ
มันถูกขโมยไปเพราะมันเป็นฝาเหล็ก
เออ อืมอืม
ถูกขโมยไปร้อยห้าสิบกว่าอันโอ้โห
อืม อืม
แล้วผู้รับเหมาพอมารับเหมา ก็ ระหว่างรอ ฝาที่เป็นคอนกรีตก็ไปเอาแผ่นไม้ซึ่งมันบางเกินไปมาปิดแทนชั่วคราว
อืม
ก็เลยเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมานะฮะ
อ่าแล้วเมื่อสักครู่นี้เห็นแซกใช่ไหมฮะ
โอ้
ที่ไปในที่เกิดเหตุนะ
อ่านี่ อันนี้แบบเอาคอนกรีตมาปิดไว้แล้ว
หลังจากเกิดเหตุแล้ว
หลังจากเกิดเหตุแล้ว
เอ่อ ท่านผู้ชมฮะวันนี้ ทางผู้ว่ากทมคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ก็บอกนะครับว่า ก็มีการกำชับไปยังผอ.เขตทุกเขตแล้วว่าเรื่องนี้เนี่ยเราปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ แม้จะไม่ใช่ท่อของเรานะแต่เราก็เป็นเจ้าของบ้านก็ต้องคอยดูแลให้ติดตามกำกับการก่อสร้างในพื้นที่เขตอย่างเคร่งครัดถ้ามีจุดที่มีความเสี่ยงอันตรายให้แจ้งผู้รับเหมาให้เร่งแก้ไขปรับปรุงซึ่งถ้ายังไม่ดำเนินการให้นำป้ายแจ้งเตือนมาติดไว้นะครับนี่นะฮะ
อืมอืม
ไม่ใช่ท่อของกทมนะของการไฟฟ้านครหลวงแต่ว่าทางเขตได้แจ้งให้มีการซ่อมมาเมื่อสามอาทิตย์ที่แล้ว ก็มีจุดที่ปิดแล้วแต่ว่าจุดนี้เป็นจุดที่ยังไม่ไม่สมบูรณ์ก็ได้แจ้งทางเขตไปว่าเรื่องนี้เราปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้เพราะว่าถึงแม้ไม่ใช่ท่อเราเองเนี่ยเราก็เป็นเจ้าของบ้านที่ต้องคอยดูแลก็ให้กำชับว่า ไม่ใช่เฉพาะท่อการไฟฟ้าหรอกทุกเรื่องเลยการก่อสร้างต่างๆถ้ามีจุดไหนที่มีความเสี่ยงอันตรายก็ต้องให้แจ้งผู้รับเหมาถ้าเขาไม่ทำก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายหรือไม่ก็ต้องเอาป้ายมาติดเตือนไว้ก่อน เมื่อกี้ก็ได้แจ้งที่ประชุมทั้งหมดแล้วว่าให้สำรวจทั้งหมดเลยว่ามีจุดนี้ที่ไหนไหม
อืม นี่แหละก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นแต่ก็เกิดขึ้น
ใช่
กลางกรุงเทพมหานครกลางเมืองหลวงของเรานะ
ใช่ อ่านี่
โอ้โห
แล้วก็วันนี้ปรากฏว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ เอ่ออีกด้านหนึ่งนะฮะนักข่าวเรื่องนี้สอบถามกับนายกรัฐมนตรี
อืม
โอ้สีหน้าตกใจเลย นักข่าวรายงานประมาณว่าเอ่อมีคนตกท่อแล้วก็เสียชีวิต
อืม
นะนายกตกใจแล้วก็เรียกหาคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
อืม
รัฐมนตรีคมนาคมเดี๋ยวลองลองดูช่วงนี้ลองดูช่วงนี้ปล่อยตั้งแต่ต้น
อืม
นี่นะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนักข่าวก็สอบถามเรื่องนี้จากคุณสุริยะนะฮะรัฐมนตรีคมนาคม ก็บอกว่า
เป็นเรื่องที่น่าเสียใจเป็นอย่างยิ่ง
เอ่อเหตุการณ์ที่มีคนตกลงไปเนี่ยเพราะว่ามีการปิด
ประชาชนเสียชีวิตในการ
ท่อที่ไม่สมบูรณ์เดี๋ยวลองฟังดูในบางช่วงนะฮะ
ในเบื้องต้นผมได้รับใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทำให้ มีประชาชนเสียชีวิตในการตกลงไปในท่อ ในเบื้องต้นผมได้รับรายงานจากผู้บริหารของรถไฟฟ้ามหานครนะครับว่า ตรงนั้นเป็นโครงการของ การไฟฟ้านครหลวงเขาจะเอาสายไฟลงใต้ดินแล้วก็ไปทำไม้อัดอยู่ตรงปากท่อทีนี้พอไปเหยียบถูกไม้อัดมันตกลงไปมันก็เลยแตกตกลงไปเสียชีวิต ซึ่งอันนั้นเป็นส่วนของการไฟฟ้านครหลวง ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของของรฟมนะครับที่เบื้องต้นได้รับทราบมาเป็นแบบนี้นั่นแหละครับคือผมเชื่อว่าตอนนี้ในส่วนของ ทางรัฐบาลเองในส่วนไม่ว่าทางของกระทรวงคมนาคมเองกระทรวงมหาดไทยหรือส่วนที่เกี่ยวข้องผมเชื่อ เรื่อง ถ้าเรามีการดูแลและใส่ใจจริงๆปัญหาพวกนี้นะครับทางผู้บริหารของหน่วยรัฐวิสาหกิจต่างๆต้องพยายามไม่ให้เกิดพวกนี้เกิดขึ้นครับเพราะว่าอันนั้นก็เป็นน่าเสียใจกับทางคนที่เสียชีวิตไปมีครอบมีครอบครัวต่างๆนะมีพ่อแม่พี่น้องเกิดความเสียใจเรื่องนี้ ผมเชื่อเป็นเรื่องที่ ทางกระทรวงคมนาคมเองส่วนที่ผมรับผิดชอบนั้นผมถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลเองจะนิ่งนอนใจไม่ได้ครับเราจะต้องมีการกำชับกันต่อไปครับครับคงคงเจรจากันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าสมมุติเจอทางรัฐมนตรีอนุทินก็คงจะมีการพูดจากัน นะครับหมายว่าวันอังคารนะครับเป็นเรื่องที่น่าเสียใจ
นี่ครับคือคือตอนแรกที่ท่านนายกตกใจแล้วก็มองหาคุณสุริยะเนี่ยเพราะ
ทำให้ ประชาชนเสียชีวิตในการตกลงไปในท่อ
เหตุการณ์ที่เกิดเนี่ยมันไปเกิดอยู่ใต้
ในเบื้องต้นผมได้รับ
รถไฟฟ้าสายสีเหลือง นะ
เออ
แล้วนายกรู้สึกจะใช้คำว่าอีกแล้วเหรอ
เออเออเออ
นะ นึกว่าเกิดอะไรขึ้นกับระบบรถไฟฟ้าสายสีเหลืองอีก
ซึ่งไม่ใช่
ซึ่งไม่ใช่
เออไม่ใช่นะฮะ
นะคุณสุริยะก็สอบถามแล้วก็เลยทราบว่าเออไม่ได้เกี่ยวกับ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองไม่ได้เกี่ยวกับรฟมไม่ได้เกี่ยวกับระบบรางอะไรทั้งสิ้นเป็นเรื่องของฝาท่อ
อืม อืม ใช่
นะฮะตรงนี้นะครับ นี่แหละฮะ
วันนี้ทางรองผู้ว่าการไฟฟ้านครหลวง คุณ ทิติวุฒิเงินคล้าย ก็ลงไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุแล้วก็อธิบายให้ฟังนะครับว่าจุดเกิดเหตุนี้ มันเป็นท่อร้อยสายไฟใต้ดินของการไฟฟ้านครหลวงแต่ว่ามีบริษัทผู้รับเหมามารับช่วงต่อ บ่อนี้เนี่ยนะหรือหลุมนี้เนี่ยลึกเจ็ดเมตร
อืม
เดิมทีเนี่ยฝาท่อมันจะเป็นโลหะ แต่ถูกกลุ่มมิจฉาชีพขโมยไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าฝาแล้วนะฮะเกือบทั้งหมดของโครงการ แล้วพอขโมยไปแล้วทำไงผู้รับเหมาเขาก็เลย เอ่อไปใช้ ไม้อัด หนาประมาณสิบมิลลิเมตรมาปิดฝาท่อไว้ชั่วคราว ระหว่างการรอสั่งทำแผ่นคอนกรีตมาปิดฝาท่อ
อืมอืมอืม
นี่นะฮะ ก็ ทางรองผู้ว่าไฟฟ้าเนี่ยบอกว่าทางผู้รับเหมาเองก็นึกว่า แผ่นไม้นี้หนาประมาณสิบมิลลิเมตรนี้น่าจะแข็งแรงพอ อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงรองผู้ว่าการไฟฟ้านครหลวงนะฮะ
ไม้อัดขนาดสิบมิลนะครับถ้าว่ามันมีความแข็งแรงพอไหมน่าจะมีความแข็งแรงเพียงพอนะครับแต่เราก็บอกให้เขาเปลี่ยนเป็นฝาคอนกรีตส่วนใหญ่ที่เราเปลี่ยนมา ตามแนวเส้นทางถ้าผ่านมาจะเห็นเป็นเป็นฝาคอนกรีตชั่วคราวไปก่อนนะครับปิดฝาคอนกรีตชั่วคราวก็ตอนนี้อยู่ขั้นตอนการไล่เปลี่ยนไป
ค่ะ
เปลี่ยนฝาคอนกรีตไปก่อนก่อนที่เราจะจัดหาเพราะว่าบ่อพักที่ที่หายไปทั้งหมดเนี่ยห้าสิบสองบ่อ มีฝาบ่อเหล็กฝาเหล็กที่เห็นเนี่ยที่ให้หายไปนะครับหายไปทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบหกฝา เราก็เลยตอนนี้กำลังจัดหาฝามาเปลี่ยนทดแทนให้ทยอยเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ
หมายถึงว่าก่อนหน้านี้เป็นเหล็กเหรอคะ
เป็นฝาเหล็กอยู่แล้วครับ
ที่โดนขโมยไป
เดิมเนี่ยมันเป็นฝาเหล็กทั้งหมดนะครับ
อ่า
แล้วฝาเหล็กมันโดนขโมยไป
ก็เลยเอาไม้มาแทน
ตอนนี้ก็เลยเอาฝาเอาเอาฝาชั่วคราวไปปิดก่อนไปปิดทดแทนเพื่อจะรอเอาฝาเหล็กมาเปลี่ยนให้
ค่ะ
ก็อันนี้ก็ต้องต้องยอมรับครับ ว่ามันเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ
ตอนนี้เหลือฝาไม้อีกกี่ฝาคะที่ต้องเร่งเปลี่ยน
เดี๋ยวต้องต้องต้องตรวจสอบดูก่อนนะครับเพราะตอนนี้ก็ให้เจ้าหน้าที่ไล่เช็คแล้วว่ายังเหลือที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นคอนกรีตชั่วคราวเอาเอาแผ่นคอนกรีตอะไม่ได้ฝาคอนกรีตเอาแผ่นคอนกรีตมาวางมาวางทับไปเลยแล้วให้เขาทำเครื่องหมายไว้ด้วย ว่าตรงนี้เป็นจุดจุดที่เป็นฝาบ่อ จะได้มีการระมัดระวังนะครับ ตอนแรกเป็นไม่อัด
เห็นไหมฮะ
นะครับ
ก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นแต่ว่าเป็นผู้รับเหมามารับช่วงต่อไป
อืม
นะมารับช่วงต่อ ก็ก็ต้อง รีบเอาผิดแล้วฮะเพราะว่าจะมาบอกว่าก็ฝาท่อมันถูกขโมยไปอันนี้ก็ใช่นะ
ครับ
แต่ว่าผู้รับเหมาช่วงต่อเนี่ยก็ถือว่าประมาท
ใช่
แผ่นไม้แค่นี้เนี่ยความหนามันไม่พอ
ใช่ อืม ทางเอ่อการไฟฟ้านครหลวงก็ยืนยันนะครับจะรับผิดชอบเยียวยา
อ่า
ผู้เสียหายอย่างเต็มที่
ใช่
นะครับ
ใช่
แล้วก็ คุณสุประชาบวรโมทผู้อำนวยการกองแผนงานและประสานสาธารณูปโภค สำนักการโยธากทมนะครับได้ลงนามหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้ว่าการไฟฟ้านครหลวงเรื่องระงับการก่อสร้างบ่อพักและท่อร้อยสายไฟฟ้าใต้ดิน ร่วมกับโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับช่วงลาดพร้าวสำโรง นะครับ ก็สำนักการโยธาประสาน จากสำนักงานเขตวังทองหลาง ในวันนี้ หลังจากที่พบประชาชนตกลงไปเสียชีวิต นะครับ จากการตรวจสอบมีการนำไม้อัดที่มีสภาพชำรุดมาปิดฝาบ่อไว้ไม่เรียบร้อยและปัจจุบันบ่อพักในโครงการนี้ยังไม่มีการปิดฝาบ่อให้เรียบร้อยถูกต้องตามมาตรฐานจำนวนหลายจุดจึงขอให้การไฟฟ้านครหลวงระงับการก่อสร้างและให้ตรวจสอบปิดฝาบ่อในโครงการนี้ให้เรียบร้อยถูกต้องตามมาตรฐานภายในสามวันนับถัดจากวันที่รับหนังสือนี้นะครับก็คือจากนี้ไป
อืม
นะครับนับจากวันนี้ไปสามวันทุกท่อต้องเรียบร้อย
เออ
ต้องปิดเรียบร้อย
ใช่ ฝาท่อที่มันเปิดทิ้งไว้แบบนี้มัน น่ากลัวมาก
ใช่
นะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ